ครับต้อนรับเข้าสู่ช่องตาชานบ้านกกอกนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ ครอบครัวตาชานนะครับ ก็จะลงไปทำบุญที่วัดนะครับ ทำบุญที่วัดทำบุญอะไรนะครับ ที่วัดวันนี้นะครับ เป็นวันพระวันทำบุญห่อข้าวสากนะครับ นี่ครับการเตรียมไปนะครับ มีขนมนมเนยมีน้ำมี อะไรที่พระสงฆ์ท่านใช้นะครับ พระสงฆ์ท่านใช้แล้วก็ จะมีห่อข้าวด้วยนะครับ จะมีห่อข้าวด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาลูก พา หลานลงไปนะครับ ลงไปทำบุญนะครับ ลงไปทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลนะครับ
แล้วพากันที่กุ๊ก ทางเรา
ครับก็อุทิศส่วนกุศลให้กับอ่า ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับ คือ เราจะทำกันทุกปีนะครับ ทุกปี ทั้งประเทศนะครับทำกันทุกปีถือว่าเป็นประเพณีทำบุญห่อข้าวสากนะครับ คือ หนึ่งนะครับ บุญจะมีอยู่ทุกเกือบทุกทุกเดือนนะครับ เข้าพรรษาก็เดือนแปดนะครับอ่าเดือนเดือนแปด เดือนแปดเพ็ง เอาว่าง่ายๆเข้าพรรษาเดือนแปดเพ็งเนาะแปดเพ็งเข้าพรรษา ออกพรรษาก็เดือนสิบเอ็ดเพ็งเนาะครับ ในในระยะสามเดือนเนาะครับก็หนึ่งนะครับทำบุญเนาะครับหนึ่งทำบุญเข้าพรรษาเนาะครับ มีการถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายเทียนเข้าพรรษา ครับ บัดที่นี่ออกจากอันเข้าพรรษาแล้วนะครับ ก็มี บุญห่อข้าวนะครับ บุญห่อข้าวประดับดินนะครับ บุญห่อข้าวประดับดินเนี่ย <coughs> ที่ห่อช่วงใดครับ ก็เดือนเก้านะครับ เดือนเดือนเก้ารับ เดือนเก้ารับนะครับโอ้ เห็นเขาบอกอยู่เห็นไหม ครับก็เดือนเดือนเก้ารับ เดือนเก้ารับก็บุญห่อข้าวประดับดินนะครับ อืมก็เป็นประเพณีในระยะช่วงสามเดือนออกจาก อ่าเดือนเก้ารับแล้วก็เดือนสิบเพ็งก็มื้อนี้ก็เดือนสิบเพ็งเนาะครับก็เป็นการบุญทำบุญห่อข้าวสากอ่าห่อข้าวสากในระยะสามเดือนนะครับ หลังจากอ่าหลังจากเดือนสิบเพ็งไปแล้ว อีกหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนเขาจะเป็นบุญออกพรรษานะครับ ก็จะเป็นเป็นบุญออกพรรษา การทำบุญเนี่ยครับมันจะมีครบรอบเวียนอยู่ปีหนึ่ง ปีหนึ่ง บุญข้าวจี่เอ่อเดือนสามบุญข้าวจี่เดือนสี่บุญบั้งไฟเพิ่นว่าอืม เดือนหก ทำบุญอืมทำบุญเดือนหกบุญ วันหยังวันมาฆบูชาอืมวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชานะครับ มีกันเกือบทุกเดือนนะ นะครับ เฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานน่ะดีเนาะครับดีเออเฮ็ดหยังชีวิตเราสิได้สดใสนะครับชีวิตเราเราสดใสเออครอบครัวเราก็ สิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับสิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ครอบครัวของเรานะครับ คนมักทำบุญน่ะจิตใจเขาสิมักเอ่อสิมีความเจริญนะครับ เออมีความเจริญในในในอกในใจเขานะ เออก็ ครอบครัวใดนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็สิเป็นบุญบุญห่อข้าวอ่าห่อข้าวสากนะครับ แต่นี่ก็ยังบ่ทันเห็นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องลงไป ตักบาตรเนาะครับ ตักบาตรหยาดน้ำมีการ ไหว้พระรับศีลนะครับไหว้พระรับศีล ถวายภัตตาหารนะครับถวายภัตตาหาร แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับอันผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับพ่อแม่เฮานะครับพ่อแม่เฮาหรือญาติพี่น้องเฮานะครับ ผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วมื้อนี้เฮาทำบุญนะครับ เว้าง่ายๆเปรียบง่ายๆนะครับเปรียบง่ายๆอ่ามื้อนี้เป็น อันสำหรับผู้ใดมีกรรมหลายตกเว้าง่ายๆก็มีนรกมีสวรรค์นะครับตามที่ความเชื่อนะครับตามที่ความเชื่อของเฮานะครับ เพิ่นก็สิปล่อยออกมารับผลบุญผลทานของเฮานะครับผลบุญผลทานของเฮาที่เฮาได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นะครับ เออเพิ่นก็สิปล่อยออกมานะครับ คือกันกับอันนักโทษเนาะนักโทษมื้อนี้ มื้อนี้ญาติพี่น้องสิมาเยี่ยมสินำอาหารมาให้ปิ้งไก่ปิ้งกาข้าวน้ำมาให้ มันเป็นในลักษณะนั้นเนาะครับเนาะ อันนี้คือการบุญห่อข้าวสากห่อข้าวประดับดินนะครับก็เหมือนเฮานี่ได้เอาอาหารอ่าที่ ให้กับพ่อกับแม่เฮาให้กับลูกกับหลานเฮานะครับ ผู้เพิ่นที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ก็เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับมื้อนี้ พี่น้องเราจึงร่วมกันลงไปทำบุญ ในวันบุญห่อข้าวสากนะครับ มื้อมื้อนี้ก็คือบุญห่อ เขาห่อแต่ข้าวต้มแต่มื้อวานนี่นะครับห่อข้าวต้มแต่มื้อวาน ห่อกันเกือบทุกหลังคาเรือนเนาะครับแต่ก่อตองมาห่อข้าวต้ม มื้อนี้สิไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ไปไหว้พระรับศีลเนาะครับ ฉะนั้นก็ สิมีผู้นำในหมู่บ้านนะครับสิมีผู้นำในหมู่บ้าน พาพี่น้องถวายทานถวายสังฆทาน พาพี่น้องไหว้พระรับศีล คนในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านสิมีผู้หนึ่งนะครับ อืมสิมีสิมีผู้หนึ่งที่เป็นประธานฝ่าย เอ่อ ฝ่าย ฝ่ายฆราวาสนะครับอืมฝ่ายฆราวาสก็คือโยมเฮานี่แหละครับ สิพาลูกหลานนำ อาราธนา สิ่งต่างๆนะครับ โดยพระสงฆ์เพิ่นก็ สิเป็นผู้ให้พรเฮานะครับ หลังจากเพิ่น ให้พรเฮาแล้ว ก็คือว่าเป็นอันจบพิธีนะครับในการทำบุญทำทาน นะกับมื้อนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้อง บ้านเฮา หรือทุกบ้านทุกเมืองลงไปทำบุญตักบาตรทำบุญนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับตาก็ขอถ่ายคลิปแล้วก็เว้า จาเพียงเท่านี้นะครับครับสำหรับคลิปเช้านี้ก็ตาก็ขอคำว่าสวัสดีครับ